สวัสดีจ้า อยู่กับข้าพระพุทธเจ้าอีกแล้ว แตงกี้นะ วันนี้เราก็กำเงินมา ห้าร้อย บาทจ้าเตง จะมาเล่น Wild Coaster กันนะ ห้าร้อย บาทจบ เดี๋ยวขอ ห้า บาทก่อนเบาๆ มาจ้า อืม มาเลยเหรอ มามามา เอาเลย เอาเลย น้องมาแล้วจ้าทุกคน อืม สิบไม่มา มี มาหน่อยจ้า สวย เคมาแล้ว มาจ้า สองทีสุดท้าย ฮอทดอก เลิศ อื้อหือ แก้วเดียวเท่านั้น ก็ให้กันไม่ได้ มามามา ยี่สิบเก้าบาท ร้อยสิบหก โอเค ถือว่าได้อยู่สำหรับการเริ่มต้น แจ็คสวย นี่อยากได้เอม้าหมุน ม้าหมุนไม่มา อือหือ สวยจ้า เอมาปะ ไม่มา มามา สิบ ไปเลย ไหลไปเลย โอเคมาแล้ว นี่ไง นี่ไง สวยมาก ไปต่อ ไปต่อเลย ขอดูดุ ขอดูดุ อุ๊ย แก้วเดียวอีกแล้ว มาแล้วจ้า รอบที่สองแหละทุกคน เดี๋ยวมาดูว่าคราวนี้ได้เท่าไหร่ อืม เอาไม่มาเลย เอา เอาแรงจัง อืม มาหน่อย โห เอ ถ้ามานะ ปึ๊บ สวย เอาดีๆจ้า สวยมาก แก้วเดียว โอ้ย เบื่อจะเห็นและตัวเดียวก็ไม่ลงมา มาหน่อยจ้า ถือว่าขอร้อง มา เคมาแล้ว <laughs> อย่าให้ฉันไม่ทนนะ ไอ้เจ้าห้าบาท แจ็คต่อดิ ทำไม ตอนนี้เราก็แตกแต่แก้วนะทุกคน แต่ก็ไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ หวือหวายัง อุ้ยไหล ไหลแล้ว สวยมาก วนๆอยู่แถวนี้แหละ สวย อือหือ ดอกนี้ ร้อยห้าสิบบาททุกคน ตอนนี้ก็หนึ่งพันแต่โอ้โหเจตัวเดียวอีกแล้ว ทำไมเนี่ย วายมาแล้ว <laughs> สวยมาก สวยมากๆเลย อันนี้ก็พันหกร้อยแล้วนะทุกคน ทุนเราห้าร้อยบาท สวย อือหือ เต็มเต็ม ฉันว่าสองพันอยู่ไม่ไกล ฉันก็แอบหวัง ฉันก็แอบหวัง <laughs> ชื่นใจมาก ดีมาก เล่นกันแบบนี้ก็คือดี เออ บอกแล้วว่าสองพันมีอยู่จริง วันเนี้ย นี้เข้าอีกแล้วอ๋อ <laughs> มาแล้ว ไม่ต้องลุ้นเลย มาอีกก็ได้นะ <laughs> มา ขอแจมแจมทิ้งท้าย อื้อหือ สวย ต่อต่อต่อ สิบ ปังมากพี่สาว มาดี เคตัวเดียวอีกแล้ว มาแล้วจ้า ฮึบ ไหลไหลไหล สวยมาก สวยมาก สองร้อยสามสิบเจ็ดบาทจ้า สองพันหกดีครับ รออะไร อือหือ ดอกนี้ เหลืออีกสองที ทิ้งท้าย อืม โอเค สองพันแปด ได้อยู่ ได้อยู่ ไปแล้ว เดี๋ยวมาใหม่นะ บ๊ายบายจ้า